สวัสดีค่ะมาพบช่องบุ๋มนะคะ บุ๋มนะจ๊ะนะคะ วันนี้จะมาพามาชมบ้านนะคะ นี่ค่ะบ้านค่ะรอบบ้านค่ะ ตรงนี้หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะเนี่ยหน้าบ้านก็จะมีรถสองแถวจอดอยู่นะคะ อ่ามีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันค่ะเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีซิตี้แล้วฝั่งตรงข้ามถัดจากซิตี้รถเก๋งไปนะคะ จะเป็นรถสองแถวเหมือนกันค่ะ เป็นของพ่อค่ะ จอดอยู่ แต่วันนี้พ่อไปทำงานนะคะ นี่ค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างบ้านกันก่อนนะคะ อ่าไปดูข้างบ้าน เนี่ยนี่ก็หน้าตรงนี้ก็จะเป็นธุรกิจย่อมๆนะคะ ขายต้นไม้ค่ะ ของแม่ค่ะ นี่ค่ะ อ่า เป็นสวนนั่งเล่นข้างบ้านค่ะ ตอนเย็นก็จะมานั่งเล่นกับเด็กๆค่ะ อ่า อะไรรถ เสียงดังรถผ่านค่ะอยู่หน้าบ้าน อ่า อันนี้จะเข้าไปในบ้านแล้วนะคะ ค่ะ ในช่วงโควิดนะคะ พวกเราติดกันหมดทั้งบ้านเลยค่ะ เว้นพ่อคนเดียว วันนี้มากักตัวกันตรงนี้นะคะ ให้สามีแฟนมากักตัวอยู่หน้าบ้านนะ ส่วน บุ๋มนะจ๊ะแล้วลูกสองคนนอนอยู่ในห้องอ่ะ อ่า อันนี้เข้าไปนะ เข้าไปก็จะเป็นห้องโถงอีกห้องนึงนะ เป็นห้องโถงของแม่นะคะ อ่า ของแม่นะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องของแม่อ่ะ ค่ะแม่ อ่า แม่นั่งดูนะ อ่า แม่อยู่ในห้องอ่ะ แม่ดูทีวีในห้องอ่ะ ห้องแม่ อ่า เข้ามาหน่อยจะเป็นห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำรวมนะ อ่า นี่เป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัว มีตู้เย็นอีกเครื่องหนึ่งนะคะ อ่า แล้วเข้าไปเข้าไปนะ เหมือนเขาวงกตค่ะ เข้าไป นี่ นี่จะเป็นห้องของพ่อนะ พ่อแฟนเขาเรียกว่าอะไร พ่อพ่อปู่เหรอ เนี่ย อ่า เป็นห้องพ่อปู่เขาเปิดไฟแล้ว เสื้อผ้าเยอะมาก นะคะ อ่า ห้องปู่ เอาปิดไฟก่อน นี่ค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นห้องบุ๋มนะจ๊ะนะคะ อยู่กัน สี่คนนะ พ่อแม่ลูกนะคะ ลูกสองคน อ่า อ่า เดินมาหน่อย ตรงนี้จะเป็นห้องแต่งตัวนะ แต่งตัวหน้าห้องอ่ะ ของเยอะมาก อันนี้จะเป็นห้องน้ำของพ่อนะคะ อาบน้ำได้อย่างเดียว อาบน้ำได้อย่างเดียว อ่า ประตูนี้ก็ออกได้นะคะ เข้าออกหลังบ้านค่ะ หลังบ้านจะเป็นสวน อ่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ นี่จะออกหลังบ้านได้อีกประตูหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อ่า เป็นที่ซักผ้านะคะ ข้างหลังบ้านเป็นแหนเครื่องซักผ้า อ่า แล้วฝั่งเดินเข้าไปข้างในหน่อย นี่ไงฝั่งฝั่งนี้ที่ออกได้ตรงห้องผมนะจ๊ะเนี่ยค่ะ เป็นห้องเก็บของ นี่เดี๋ยวเราไปดูสวนนะคะ ไปดูมุมมุมที่เรานั่งเล่นตั้งที่บอกตั้งแต่ทีแรกนะคะ ข้างบ้านอ่ะ นี่ มาทางหลังบ้านก็ได้ค่ะ นี่มุมนั่งเล่น เดี๋ยวพาไปดูค่ะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ค่ะ นั่งเล่นตอนเย็นๆนะลมพัดเย็นดีอ่า ตรงนี้ก็เป็นมะม่วงหามะนาวโหนะคะ อ่า นี่ค่ะ นั่งเล่นตอนเย็นๆนะ ตอนเย็นนั่งเย็นสบายค่ะ อ่า เดี๋ยวเราพาไปดูสวนนะคะ สวน สวน เนี่ย ตรงนี้จะปลูกใบเตยไว้ค่ะ ใบเตยกะเพราปลูกไว้หลายอย่างเหมือนกัน แม่ปลูกไว้ค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นสวนเงาะกับมงมังคุด มังคุด มังคุด พูดเป็นมงคุด มังคุด มีมังคุด ลองกองก็มีอยู่ต้นหนึ่ง อ่า แล้วก็มีแซงๆด้วยพวกชะอมมะเขืออะไรประมาณเนี้ย อ่า เดี๋ยวจะมีแผนว่าจะไปซื้อบ้านอีกหลังนึงนะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดใจด้วยนะคะ กดแชร์ด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ